มวยคู่นี้คู่ที่1ครับเพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์ครับเจอกับทรงชนะ บ.บรู๊ชลีครับ น้ำหนักพิกัด123ปอนด์ครับ ตอนนี้เปิดมายก3ครับเรทน้ำเงินต่อ5-4 11-8รองครับ น้ำเงินต่อ5-4 11-8รอง น้ำเงินต่อ11-8 3-2รองครับ น้ำเงินต่อ7-4ครับน้ำเงินต่อ7-4 7-4ต่อ2รอง เอาละครับน้ำเงินเดินเข้าหาเตะขวา คอยปั้มตีเข่าครับแดงเด้งคืน ผลัดกันเด้งครับคนละดอกคนละทีครับ เหนียวแดงเตะซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายสวยครับเนี่ยถีบหน้าไปหนึ่งดอก ราคาเป็นยังไงเอ่ย ราคาน่าจะไหลมาเสมอเงินครับเสมอเงิน โอ้ราคาแข็งมากนะเงินราคาแข็ง นี่ฮะ น้ำเงินเด้งตี ตี กวักมือเล่นเงินกันใหญ่เลยครับกวักมือเล่นเงินกันใหญ่เลย หมดยกที่3ครับ ดูกันต่อยกที่4ครับ แดงนี่จะต่อยหมัดอย่างเดียวเลยนะตั้งแต่ยกที่แล้วแล้ว โดนศอกแดงเตะครับแดงเตะซ้าย แดงถีบแดงเตะซ้ายครับแดงเตะซ้ายเตะซ้ายโอ้โหเบิ้ลแข้งสวย เอาแล้วเอาแล้ว น้ำเงินต่อ 2-1 น้ำเงินต่อ 2-1 น้ำเงินต่อ 2-1 5-2 รองครับแดงเตะซ้าย แดงต่อยหมัด พยายามต่อยหมัดครับแดงพยายามต่อยหมัดได้ดีนะ โดนแทง น้ำเงินขวางแทงครับ นี่ไทย เอาไปปั๊มคอไปไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสมอเสมอเงินเสมอเงิน เงินอย่าหมดนะเงินอย่าหมดนะ ตี น้ำเงินตี มีเล่นแดงเล่นเงินครับ ชี้แดงชี้เงินนะ แดงล้มลงไป แดงจีบดีครับ มาต่อยหมัดไป เซ่ไปเซ่มาแต่ละ นี่ไงไอ้แดงโดนหมัดไอ้แดงโดนหมัด ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม พี่เลี้ยงแดงสั่งให้เดินนะพี่เลี้ยงแดงสั่งให้เดิน เนี่ยต่อยหมัดต่อยหมัดดีนะ ไอ้น้ำเงินล้มลงไปน้ำเงินล้มน้ำเงินล้ม ใครหมดคนนั้นละแย่ครับงานนี้ โอ้โหได้ดูกันอีกยกครับ เอามา ครับมาไอ้แดงต่อ 7-4 2 รองครับไอ้แดงต่อ 7-4 2 รอง เฮียตีต่อแดงนะเฮียตีต่อแดง ร้องสองรองนะร้องสองรอง แดงล้มลงไป วงในเป็นของน้ำเงินครับวงในเป็นของน้ำเงิน นี่ครับน้ำเงินตี สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน สีแดงสีแดงสีแดง แดงต่อ2-1 3 รองครับจังหวะนี้มวยชิงดำครับ เอาละพี่เลี้ยงมองราคาใหญ่แล้ว ไม่มีใครเอาครับ ไม่มีใครเอาครับ ไอแดงต่อ5-1 6 รองไอแดงต่อ5-1 6 รอง ไอแดงต่อ7-1ครับไอแดงต่อ7-1 10 รองครับ7-1 10 รองนี่10 รอง10 รองครับ10 รอง15-1 20 รองครับ15-1 20 รอง นี่10 รอง10 รอง แดงบอกไม่เข้า น้ำเงินก็ บอกไม่เข้าเหมือนกัน ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยครับจะพยายามปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆครับเรื่องมุมหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเป็นบรรยากาศสนามมวยนะครับมุมคนดูนะครับมุมคนดูนะครับ ถ้าอยากดูดีๆน่าจะมีไฮไลท์ให้ดูครับลองพิมพ์หาดู คู่นี้เลยนะครับลองพิมพ์หาดูครับ แต่นี่ดูกันบรรยากาศดิบๆครับ15 รองครับ15 รอง15 รอง10 รองก็มี10 รองก็มี โอ้โหเดือดเดือด ก็จบเกมครับ ซุปเปอร์บอลไม่ใช่สิเพชรทองครับเพชรทองก็ชนะไปครับเพชรทอง